ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 สังคมไทยต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ปัญหาที่ซับซ้อนและรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งต้องการให้คนในสังคมเข้ามาร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมสร้างสรรค์ พัฒนาสังคมให้เป็นสังคมที่น่าอยู่และเป็นสุข การสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนรุ่นใหม่จึงมีความสำคัญและไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการเรียน แต่ต้องเรียนรู้จากการลงมือทำ ในเวทีวิชาการอภิวัฒน์การเรียนรู้สู่จุดเปลี่ยนประเทศไทย โดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.ร่วมกับมูลนิธิสยามกัมมาจล และภาคีปฏิรูปการเรียนรู้ จึงจัดการเสวนาในหัวข้อ การเรียนรู้เพื่อสร้างสำนึกพลเมือง นางพนิภา โสติพันธ์ ผู้อำนวยการสงขลาฟอรัม กล่าวถึงโครงการพลังพลเมืองเยาวชนสงขลา ที่เกิดขึ้นโดยความคิดที่ว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองต้องการพลเมืองผู้ตื่นรู้ เอาใจใส่ในกิจการบ้านเมือง รู้สึกเป็นเจ้าของ กระตือรือร้น เอาใจใส่การทำงานของผู้ปกครองบ้านเมือง และการเปิดพื้นที่ในการสร้างความเป็นพลเมืองให้ลูกหลาน จึงถือเป็นภารกิจร่วมกันของครอบครัว สถานศึกษา และชุมชน
เวลาลงไปเนี่ยพี่เลี้ยงเขาจะพูดคุยในประเด็นของงาน แล้วก็จะใช้ประเด็นของการเติมเรื่องของทักษะชีวิตนะคะอาจจะคุยกันว่าเวลาน้องจะจัดการเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
สภาพมันเป็นยังไงบางกลุ่มก็จะฟ้องว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็คลี่คลายมันลงยังไงนะคะหรือระบบคิดเรื่องนี้ที่เชื่อมโยงมาได้ถึงอย่างนี้เนี่ยน้องอะไรเงี้ยคือจะชวนคุยโดยมองตัวทักษะชีวิตเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไป ในเรื่องของบางทีเราเรียกว่าจากทักษะชีวิตเนี่ยจะชิ่งไปยังทักษะของความเป็นพลเมืองที่พื้นฐานที่สุดก็คือเรื่องของ มีเหตุมีผล รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอะไรทำนองนี้นะคะที่เป็นพื้นฐานที่เด็กระดับ
ค่ะ ค่ะ
14 ปีขึ้นไปถึงประมาณ 18 19 20 ปีเนี่ยเขาจะพอมองเห็นตัวเองได้
ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของคุณปิยพรมันทจิต ผู้จัดการมูลนิธิสยามกัมมาจล ที่บอกว่า ปัจจุบันการสร้างสำนึกพลเมือง ความเชื่อ และกระบวนการ และบทเรียนความสำเร็จ ของตัวอย่างการเรียนรู้ ควรปลูกฝังให้กับเยาวชนตั้งแต่แรกเริ่มของการเรียนรู้ นายทรงพลเจตนาวนิชผู้อำนวยการสถาบันเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อชุมชนเป็นสุข เห็นว่าองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นหน่วยงานสำคัญที่ควรมีบทบาทในการสร้างสำนึกพลเมืองได้ตั้งแต่ในระดับตำบล เพราะถือว่าเป็นหน่วยงานย่อยที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ง่ายและเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวนฤมิตกุล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและการเรียนรู้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าการจัดการเรียนรู้ให้กับเยาวชนในการสร้างสำนึกพลเมืองที่ดีต้องเน้นไปที่การเปิดพื้นที่ให้เยาวชนที่มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมที่ได้ลงมือทำจริงไม่ใช่เพียงการจัดสอนในเชิงวิชาการเท่านั้น
หลักในการสร้างสำนึกพลเมืองเนี่ยที่รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยคืออะไรครับ มันคือการไปสั่งให้ทำหรือเปล่าครับ ไปบอกให้เป็นหรือเปล่าครับ ทำยังไงฮะ สร้างกระบวนการเรียนรู้สร้างเงื่อนไขของการเรียนรู้ไม่ใช่ให้คำตอบแต่ให้โจทย์ ถูกไหมฮะ ไปทำโครงงานต่างๆของอบตเนี่ยมันคือโจทย์ถูกไหมครับ แล้วการทำโจทย์นั่นแหละมันคือการเรียนรู้ โครงงานของพี่หนูก็เช่นเดียวกันถูกไหมฮะ ตัวโครงงานเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายใช่ไหมฮะเป้าหมายคือตัวคนทำโครงงานต่างหาก ถูกไหมฮะอาจารย์ ดังนั้นพวกเราซึ่งอยู่ในห้องเรียนก็ทำได้แบบเดียวกันนะครับแล้วธรรมศาสตร์ก็เอาวิชาพลเมืองครับแค่3หน่วยกิตนะครับมาสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยที่รับผิดชอบต่อสังคมเปลี่ยนพวกเขาจากภาระของเมืองให้กลายเป็นพลเมืองครับ แล้วเรื่องนี้พิสูจน์มาแล้วนะครับไม่เกี่ยวครับว่าเป็นนักศึกษาหรือเป็นเด็กที่ไหนทุกคนทำได้หมด
พลังพลเมืองเยาวชนเป็นกระบวนการสร้างสรรค์และฟูมฟักเยาวชนที่มีทั้งพลังของร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งพอที่จะนำไปสู่เรื่องราวของความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองโดยการสร้างการเรียนรู้กิจกรรมที่เยาวชนสนใจและทำอยู่แล้ว และก็ไม่ละเลยการเติมทักษะชีวิตให้เต็มชีวิต ในระหว่างการทำงานร่วมกันต้องช่วยกันเชื่อมโยงสิ่งที่เยาวชนทำไปสู่การมีจิตใจเพื่อส่วนรวมและความเป็นพลเมืองในที่สุด